สวัสดีครับ วันนี้เป็นอีกวันหนึ่งที่เราออกมานะครับ เดี๋ยวเราจะมาดูนี่กี่โมงแล้วครับ
5 ทุ่มครึ่งครับ
น้องเจนี่ เป็นไง หลอกน้องออกมาด้วย น้องอยู่มอะไรเอง
ม.3 ม.3
น้องอยู่ม.3ด้วย เป็นไงพี่แนทเป็นไงครับ ไอ้พันโอ้โหไงเอาเขาด้วย เราพร้อมจะเดินทางต่อนะครับ ตอนนี้เรากำลังจะกลับแล้วนะครับ ปิดไฟปิดไฟ เกะกะครับ เกะกะตอนนี้ดู นี่ ดูผู้หญิงหน้าเซเว่น เดี๋ยวดูถนนโล่งขนาดไหน ไม่โล่งเลยครับ ตุ๊กๆเต็มถนนเลยครับ แม่งบอกถนนโล่งเดี๋ยวเราจะขับกลับ เดี๋ยวเราจะขับไปแล้วก็ถ่ายไปเหมือนเดิมนะครับ กูอีกแล้วครับ ไป ดูโบกมือหน่อยโบกมือหน่อยเจ๊ โบกมือหน่อย นี่คือใครไปก่อนครับ ต้องเป็นผมครับ กูอีกแล้ว โอเคครับ เฮ้ยดูรถให้กูด้วยนะเว้ย นะครับโอ้โห ขี่มานี่เป็นไงเป็นกลุ่มโบกมือหน่อยโบกมือหน่อย โบกมือ ข้างหน้ายาวครับดูครับ สะพานสะพานสะพาน สะพานแล้วเป็นไง น้องเจเจเป็นไงบ้างครับสะพาน เฮ้ยไปไหนต่อทาง ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนครับเต้ ตอนนี้เราอยู่สะพานเทเวศนะครับเรากำลังขับรถกลับกัน แล้วเต้เต้บอกให้ ทุกคนไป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  เอาไปเลยไปไป ไปร้านไปไปไป โอ้เป็นไงครับ แต่ละคน ฟิตกันมาก ไปเขียวแล้วไปเขียวแล้วใส่กันใหญ่เลย โหเป็นไงครับแต่ละ โหเป็นไงเกาะติดเกาะติด ไปแล้วแซงมาแล้วโอ้โหความเร็ว120 กิโลเมตรต่อชั่วโมงไปแล้ว กลับขึ้นมาแซงอีกครั้งครับ รถตุ๊กๆวิ่งผ่าน เฮ้ยพอยังวะ โลโลโลโบกมือ เราจบการรายงานเพียงแค่นี้นะครับ บ๊ายบายครับ เฮ้ย